หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ออกดำเนินการสอบถามความพึงพอใจประชาชน ที่ได้รับโครงการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมในพื้นที่ ตำบลคำนาดี อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ โดยการปรับปรุงทางลูกรังเป็นทางผิวจราจรลาดยาง Cape Seal กว้าง หก เมตร ไม่มีไหล่ทาง ระยะทาง หนึ่งจุดสามสามศูนย์ กิโลเมตร
เส้นหลักไปได้ทุกอย่างทุกทางเลยจ้ะเส้นนี้ออกหมดเลยจ้ะเป็นสิริกับพระมาทางเส้นนี้ล่ะจ้ะทางทางหลักเลยจ้ะนี่จ้ะทางมันเละนี่ช่วงเพราะหนาฝนนี่เละ แล้วก็บ่มีไผเข้ามามาพัฒนาเลยงานไหนก็บ่มีเลยจ้ะ
โครงการนี้มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการสัญจรของประชาชนในพื้นที่ให้สามารถเดินทางได้อย่างสะดวก ปลอดภัย และรวดเร็วมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน ซึ่งถนนลูกรังเดิมมักมีปัญหาในการใช้งาน นอกจากนี้ยังช่วยอำนวยความสะดวกในการขนส่งผลผลิตทางการเกษตร ไปยังตลาดหรือศูนย์กลางทางเศรษฐกิจในตัวอำเภอได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันอยู่ในระหว่างการดำเนินการชั้นราดยาง เมื่อดำเนินโครงการเสร็จสมบูรณ์ จะส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์โดยตรงจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน สองร้อยแปดสิบสอง ครัวเรือน ซึ่งนับเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งนี้กองบัญชาการกองทัพไทยได้สนับสนุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ห่างไกล รวมทั้งเป็นการสร้างรากฐานของชุมชนให้มั่นคง แข็งแรง และสามารถก้าวสู่ความยั่งยืนได้ในอนาคต
ทหารเขามาก็ขอบคุณหลายๆจ้ะ ถือว่าลำบาก ปลื้มปลื้มมากๆเลย
ครับในนามตัวแทนของ พี่น้องไทยบ้านอีแหกคำไม่ดีนะครับ ขอขอบคุณนะครับในหน่วยพัฒนา ที่สองหกนะครับที่ได้มาพัฒนาถนนเส้นนี้นะครับซึ่งเป็นถนนเริ่มตั้งแต่ตั้งบ้านคำไม่ดีนะครับ ในเมื่อ ทหารพัฒนาสองหกได้เห็นความสำคัญนะครับของโอกาสของพี่น้องบ้านเฮานั้นได้ลงมาเฮ็ดให้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ นะครับทางทหารเป็นอย่างมากนะครับ ได้ประโยชน์จากการสัญจรไปมาสะดวกขึ้นนะครับการผลผลิต ผลผลิตทางการเกษตรนะครับก็สะดวกมากขึ้นนะครับกับบ่มีปัญหาในเรื่องการสัญจรนะครับ เส้นนี้โดยเฉพาะ คนนอกพื้นที่นะครับถ้าบ่รู้นะครับเดินทางเขาจะใช้เส้นนี้นะครับ มาทุกครั้งนี่ก็คือรถติดลม ไทบ้านก็จะได้ออกมาเห็นซอยมามาซอยเพื่อจะ ลากรถลากขึ้นนะครับ หลังจากนี้ได้เป็นทางเป็นเป็นท้องที่มาตรฐานแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง หน่วยทหารพัฒนาสองอีกครั้งหนึ่งนะที่ ได้นำ ความสะดวกนะความสบายของพี่น้องของเราในตำบลคำไม่ดีต้องขอขอบคุณจริงๆครับสวัสดีครับ วันทีมทัพไทย เฮ้
ได้ทางใหม่แล้ว